ปัจจุบันมีข่าวต่างๆเกี่ยวกับพระมากมาย หลวงปู่มีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าถึงยุคใดของศาสนาแล้ว
เศร้า และก็เสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาอยู่ในที่ดีแล้วกลับทำอัปรีแล้วไม่ได้ดีในที่เหมือนที่ที่เขาอยู่ มันเหมือนกับ หนอน แมลงวันที่มีโอกาสเข้ามาอยู่ในสวนดอกไม้ ได้กลิ่นดอกไม้ได้ดมดอกไม้ ได้ไต่ตอมดอกไม้แต่แม้ที่สุดพอเป็นแมลงวัน ก็กลายกลับไปอยู่ขี้อยู่กับขี้เหมือนเดิม ไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นผีเสื้อหรือไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สนใจใส่ใจแต่ดอกไม้ที่สูงกว่าขี้เลย เนี่ยน่าเศร้า แต่แสดงให้เห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมจริงๆใครสั่งสมกรรมมาไว้แต่อดีตอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นปัจจุบัน ให้กรรมมันมีอยู่3อย่างคือมีอดีตกรรมปัจจุบันกรรมและส่งผลให้เกิดอนาคตกรรมก็น่าเศร้ากว่าตรงที่ว่าเขาจะมีอนาคตอันย่ำแย่ น่าเศร้าตรงที่เขามีโอกาสแล้วไม่ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์อันนี้น่าเศร้าและที่เศร้าหนักกว่าเก่าคือคนที่ให้ข้าวเขากินเนี่ยกลับมาเลี้ยงผัวชาวบ้านหรือโจรให้อ้วนเฉยๆ เขาเป็นคนปล้นคนอื่นโดยที่เลือดเย็นเกินไป เนี่ยน่าเศร้า นั้นเรารู้ว่าใครเป็นอย่างนี้ก็อย่าไปเลี้ยง ใครทำไม่ดีก็อย่าไปเลี้ยงท่านจะได้ไม่อ้วน คนคนนั้นจะได้ไปซะหาที่อยู่ใหม่ เหมือนกับหนอนแมงวันหนอนขี้ก็ต้องไปตอมหลุมขี้อย่ามาอยู่กับหลุมดอกไม้กับหมู่ดอกไม้คงอยู่ไม่ได้ ต้องหาวิธีขับไล่แล้ววิธีขับไล่ที่ดีที่สุดก็คือไม่เลี้ยงดูไม่ปูเสื่อไม่เอาใจใส่ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม ไม่กราบไหว้ไม่รุกรับเท่านั้นแหละ เขาก็อยู่ไม่ได้แล้วไอ้ที่เขายังอยู่ได้อยู่ก็เพราะว่าเราไปสนับสนุนส่งเสริมกราบไหว้รุกรับเลี้ยงดูปูเสื่อเสร็จ แล้วก็มาบ่นว่าไม่ดีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ จบคุณ